สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมจะมารีวิวนะครับเปลี่ยนแกนล้อนะครับก็คือมีทั้งหน้าและทั้งหลังนะครับแกนล้อเนี่ยตัวนี้นะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแกนล้อเหล็กนะครับติดตั้งมาจากศูนย์ดังนั้นนะครับผมจะเปลี่ยนแกนล้อให้มันมีความทนทานมากกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นแกนล้อสแตนเลสนะครับเป็นเกรด304นะครับจากร้าน TW Shop นะครับแกนล้อหน้าเนี่ยราคา550 บาทแกนล้อหลังก็เป็น550 บาทนะครับก็จะเป็นรวมราคาแล้วก็ 1,100 บาทนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวชุดแต่งตัวอุดตั้งคลัตช์นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นราคา190 บาทนะครับสามารถสั่งร้าน TW Shop ได้นะครับใน Shopee มีขายนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับเราก็จะไปติดตั้งตัวชุด แกนล้อนะครับทั้งหน้าทั้งหลังกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแกนล้อหน้ากันนะครับก็จะถอดก็ใช้ตัวประแจเบอร์ 14 14 กับ 19 14 ด้านฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเบอร์ 19 นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับแกนเดิมนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับที่ผมถือ โอ้ยาวกว่านะฝั่งขวาก็จะเป็นแกนสแตนเลสนะครับ ยาวกว่าของเดิม นิดนึงนะครับ ตรงเกลียวนะครับ ยาวกว่า นิดนึงแล้วก็จะมีตัวสลักใส่นะครับการคายแล้วก็ตัวน็อตตัวเมียก็จะมีการคายอีก โอกาสที่จะหลุดมันค่อนข้าง ยากนะครับ ดีกว่าของเดิม ซึ่งมันจะเป็นแกนเหล็กนะครับแล้วก็ ตัวที่ฝั่งขวานี่ที่ผมจะใส่มาเป็นแกนสแตนเลสนะครับก็จะมีความแตกต่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งนะครับก็เอาแกน เดิมนะครับแกนล้อหน้านะครับชั่ง น้ำหนั
เอาพร้อมนี้พร้อมน็อตนะ
กรวมแล้วนะครับ
210 กรัม
210 กรัมนะครับแต่ถ้าเอาน็อต ตัวเมียออกนะครับก็เหลือ190เดี๋ยวเทียบกับแกนก่อนนะแกนหนัก190นะครับแกนเดิมอันนี้แกนสแตนเลสนะครับ
99
หนักกว่าหน่อยนึงนะครับ199เพราะว่ามันยาวกว่าหน่อยนึงนะครับ
9 กรัม
ยาวกว่าของเดิมหน่อยนึง ส่วน ตัว เมียนะครับน็อตเดิมที่ยึดนะครับหนัก20 น็อตแต่งนะครับก็จะเป็นเลสตัวเมียนะครับ
23
23 แตกต่างเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ ก็รวมๆแล้วนะครับตัวนี้ก็จะหนักกว่าไม่มากครับ ได้ความทนทานกว่าด้วยแล้วก็เรื่องการใช้งานก็จะดีกว่าของเดิมนะครับ แค่น้ำหนักเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามันเป็นสแตนเลสนะครับเกรด304ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งใส่ล้อหน้ากันเลยดีกว่านะครับต่อไปก็ใส่แกนล้อนะครับ จะเอาหัวใส่อยู่ด้านฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาตรงจานดิสดีกว่านะครับจะได้เข้าใจง่าย ใส่เสร็จก็เช็ดจาระบีด้วยนะครับตรงหัวเกลียวนะครับสำหรับคนที่ถ้าใครกลัวน็อตมันคลายนะครับก็ใส่กันคลายได้นะครับเหยาะนิดนึงนะครับแต่ถ้า ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าในตัวน็อตตัวเมียมันมีการคลายอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็ฟิตแล้วเนี่ย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับแกนล้อหน้านะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับแกนล้อน็อตยึดตัวเมียนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยล้อหน้านะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแกนล้อหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแกนล้อเดิมนะครับที่ผมจะถอดออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัว แกนล้อสแตนเลสนะครับเป็นล้อหลังก็เดี๋ยวเตรียมตัวใส่กันเลยนะครับคลายน็อต ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นเบอร์14นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเบอร์19นะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งนะครับก็คือแกนล้อหลังนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ ประมาณนี้คร่าวๆนะ มาดูแกนล้อหลังสแตนเลสนะครับ252นะครับแตกต่างประมาณ10 กรัมคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับมีความแตกต่างนะครับแกนเดิมนะครับที่ใส่ล้อหลังมานะครับมันก็จะมีคราบนะครับก็ มันเป็นเหล็กนะครับแล้วก็เนื้องานมันก็จะ แตกต่างกันนะครับคือจะเป็น เหล็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับได้ความทนทานมากกว่านะครับ เรื่องการใช้งานแต่น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับแตกต่างเพิ่มมานะครับก็คือ10 กรัมประมาณคร่าวๆนะครับหน้าคิดไว้นะครับล้อหน้าแกนหน้าก็ที่เปลี่ยนแกนไปเนี่ยก็จะเพิ่มมาอีก10 กรัมล้อหลังก็เพิ่มมาอีก10 กรัมนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งนะครับสายแต่งที่แบบว่าสแตนเลสนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่กันเลยนะครับก่อนจะใส่นะครับเราก็ทาจาระบีก่อนนะครับที่แกนล้อนะครับ เช็ดจาระบีนะครับเมื่อเราใส่แกนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยใส่น็อตตัวเมียสแตนเลสนะครับ ต่อไปเราก็จะไขนะครับเบอร์17ทั้งสองฝั่ง ไขสองข้าง ให้มันแน่นนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ไขไม่แน่นก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องการตั้งโซ่นะครับ เราต้องตั้งให้มันดีๆนะครับ ดันล้อเข้าไปนะครับแล้วก็ ไขน็อตให้มันแน่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะใส่ตัวน็อตอุดตั้งคลัตช์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่กันเลยนะครับ เราต้องคลายตัวนี้ออกก่อนใช่ปะ
ใช่ แล้วก็จำระยะมันไว้
เพราะว่าของเดิมมันไม่มีใส่ร่องโอลิง
ใช่
ไอตัวใหม่ที่เราจะใส่นะครับมันจะเป็นร่องโอลิง นี่ เนี่ยครับเป็นน็อตตัวเมียใส่ร่อง นะครับ ก็เดี๋ยวใส่กันเลยเราจะถอดน็อตตัวเมีย ตั้งคลัตช์ก่อนนะครับ เราจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ต่อไปก็ใส่โอลิงนะครับถ้าเรา ยึดตั้งคลัตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับน็อตตัวเมียใส่โอลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ปลอกเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะยึด เพื่อไม่ให้หลุดนะครับ มันจะยึดปลอกกับมันเลย
แน่นไม่หลุดง่ายๆ
เสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบน้ำมันนะครับ ฝาครอบน้ำมัน Honda โลโก้นะครับ
สแตนเลส
เป็นสแตนเลส
แท้ CNC
งานแท้ CNC นะครับ วิธีใส่นะครับก็เราต้องปิดฝาน้ำมันให้มันแน่นนะครับ หลังจากนั้นวางโลโก้ Honda นะครับ ให้หัวเป็นอย่างนี้ นี่
ให้ได้ center
ให้ได้ center หัวชี้นะครับไปข้างบน ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ยึดน็อตนะครับ ใช้ประแจ ตัว L ไขนะครับ ไขแน่นให้พอดีนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ550 บาทนะครับ สามารถซื้อสั่งร้าน TW Shop ได้นะครับ ลองใช้งานนะครับ แล้วเราปิดฝาดูปุ๊บ ตำแหน่งมันก็ตรงเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ติดตั้งล้อไปนะครับแกนหน้าหลังนะครับเป็นสแตนเลส304นะครับตัวนี้นะครับผมจะชอบอย่างหนึ่งนะครับคือน็อตตัวเมียเนี่ยมันจะมีกันคายในตัวนะครับน้อยมากนะครับที่จะมีนะครับสำหรับน็อตแต่งนะครับน็อตตัวเมียกันคายใส่แกนล้อหน้าหลังนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่ใส่น็อตตัวเมียไปนะครับก็จะมีตัวสลักเพิ่มขึ้นมานะครับใส่ตรงแกนล้อนะครับก็จะช่วยเรื่องการคายน็อตตัวเมียอีกชั้นหนึ่งนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็อุ่นใจแล้วนะครับก็แกนล้อของเราจะไม่หลุดนะครับไม่หลุดง่ายๆแน่นอนครับประมาณนี้นะที่ผมรีวิวไปนะครับเกี่ยวกับติดตั้งแกนล้อหน้าหลังนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ304อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวอุดนะครับตัวอุดตั้งคลัตช์นะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยเรื่องในการกันน้ำเข้ากันซึมแค่ระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็เป็นการแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับที่ติดตั้งไปก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อร้าน TW Shop ได้นะครับก็จะทิ้งลิงก์ใต้ไว้ใน YouTube นะครับมีเพียงเท่านี้นะที่ผมรีวิวไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบายครับ